ซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์และสัตว์ทะเลโบราณอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปีที่ขุดพบในจังหวัดพัทลุงมีมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิดเลยนะครับ ล่าสุดครับมีกิจกรรมหนึ่งน่าสนใจมากทำให้เด็กๆในพื้นที่ได้เรียนรู้แล้วก็ตระหนักถึงคุณค่า รวมทั้งต่อยอดไปสู่แหล่งท่องเที่ยว คุณสนธยาแก้วขำติดตามเรื่องนี้มาครับ
เด็กๆจำนวนมากให้ความสนใจฐานเรียนรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับฟอสซิลระหว่างเข้าร่วมงานเทศกาลซากดึกดำบรรพ์พัทลุง ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อให้ชุมชนตระหนักรู้ถึงความสำคัญของแหล่งมรดกทรัพยากรธรณีโดยเฉพาะการขุดพบฟอสซิลสัตว์ทะเลโบราณในจังหวัดพัทลุงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชนิด ในจำนวนนี้เป็น สิบ ชนิดใหม่ทางวิทยาศาสตร์ ก่อร่างสร้างแบบฟอสซิล ห้องแลบจำลองฟอสซิล การระบายสีภาพสัตว์ทะเลโบราณ และอีกหลายกิจกรรมที่จำลองเหตุการณ์ย้อนเวลาไปเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีในโลกดึกดำบรรพ์ให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับไดโนเสาร์หลายชนิด ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้เป็นอย่างดี กระบะทรายตามล่าหาฟอสซิลเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่เด็กๆเยาวชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากระหว่างเข้าร่วมเทศกาลซากดึกดำบรรพ์ของจังหวัดพัทลุงซึ่งมีหลากหลายกิจกรรมด้วยกันโดยเฉพาะกิจกรรมเสวนาหาแนวทางการบริหารจัดการแหล่งซากดึกดำบรรพ์อย่างยั่งยืนครับ
มันมีรายงานฟอสซิลมากกว่า
การเสวนาแนวทางบริหารจัดการซากดึกดำบรรพ์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยยกระดับสร้างองค์ความรู้ในหลากหลายมิติซึ่งเกี่ยวข้องกับแหล่งทรัพยากรทางธรณีที่ขุดพบในจังหวัดพัทลุง การให้ความรู้แก่ประชาชนเจ้าของพื้นที่และให้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแหล่งที่ขุดพบ เป็นประเด็นสำคัญที่หลายภาคส่วนเห็นว่าต้องเร่งขับเคลื่อนในทันที
เนี่ยเราก็สามารถมาเชื่อมโยงพัฒนาสร้างอัตลักษณ์ อัตลักษณ์เด่นๆตอนนี้ก็คือหนึ่งเป็นไทรแอสซิกสองร้อยห้าสิบ ล้านปี เฉพาะในภาคใต้นี้เท่านั้นนะคะเป็นทะเลดึกดำบรรพ์สองมีอิคทิโอซอรัสที่โดดเด่น มีแอมโมนอยด์มีโคโนดอนที่โดดเด่นสามตัวเนี่ยโดดเด่นระดับโลก เป็น international paper มีเป็นโดดเด่น สามารถจะสร้างมาเป็นอัตลักษณ์ได้ทำยังไงจะเอาสามตัวเนี่ยมาเป็นจุดขาย
มาดังนั้นการทำหลักสูตรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญก็คือทุกโรงเรียนทุกจังหวัดเนี่ยควรมีหลักสูตรท้องถิ่นให้เด็กได้เรียน เด็กควรได้รู้ทรัพยากรบ้านเกิดตัวเอง เพื่อให้เขาหวงแหน เราอย่าคาดหวังกับคนที่เป็น generation เรา พอรุ่นรุ่นเราเนี่ยอีกไม่กี่ปีเราก็จะหาย extinct จากโลกใบนี้ละ แต่เด็กกลุ่มนี้ยังคงอยู่ต่อ และเขายังต้องถ่ายทอดองค์ความรู้ วิทยาการความรู้สู่คนรุ่นต่อๆไป เราจะต้องทุ่มทุกอย่างที่เรามีไปกับเด็กกลุ่มนี้เพื่อให้เขาพัฒนาบ้านเกิดของเขานี่คือสิ่งสำคัญ
การเชื่อมโยงการค้นพบแหล่งซากดึกดำบรรพ์กับการท่องเที่ยวเพื่อกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชน ได้ถูกหยิบยกมาแลกเปลี่ยนอย่างกว้างขวาง แต่ทิศทางการท่องเที่ยวแหล่งทรัพยากรธรณีและโลกดึกดำบรรพ์อาจแตกต่างออกไปจากการท่องเที่ยวกระแสหลัก
เพราะฉะนั้นพัทลุงจะเป็นหนึ่งโปรเจกต์ของเมืองน่าเที่ยวที่จะขับเคลื่อนโดยชูอัตลักษณ์เรื่องการขับเคลื่อนเรื่องการเที่ยวเชิงความรู้เราเจาะอย่างตัว subculture ก็คือเจาะเรื่องกลุ่มนักท่องเที่ยวเฉพาะ การประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการตลาดก็จะระบุไปเฉพาะกลุ่มมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์ character ของแต่ละพื้นที่เพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเราคงไม่เน้น mass มากเกินไปเราเน้นกลุ่มท่องเที่ยวที่มีศักยภาพเดินทางเข้าพื้นที่นะครับ ฉะนั้นเมื่อมีการดำเนินการที่ถูกต้องเนี่ยตัวชาวบ้านเองมีความสุขตัวท่องเที่ยวเองมีความสุขมันเป็นการ balance ระหว่างการท่องเที่ยว
ภูเขาลูกโดดทุกลูกในจังหวัดพัทลุงเคยเป็นส่วนหนึ่งของทะเลโบราณในยุคไซแอทริก ซึ่งซากดึกดำบรรพ์เป็นหลักฐานบ่งชี้การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ถูกบันทึกไว้ในชั้นหิน แอมโมนอยด์โคโนดอนและอิกทิโอซอร์สัตว์ทะเลโบราณซึ่งขุดพบในจังหวัดพัทลุงกำลังออกมาโลดแล่นเสมือนมีชีวิตอีกครั้งเป็นเพื่อนเล่นของเด็กๆและผู้คนกระตุ้นการเรียนรู้และเป็นจุดเริ่มต้นสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแหล่งทรัพยากรทางธรณีอย่างยั่งยืนสนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน